พามาเข้าวัดทำบุญกันซะหน่อย และเราก็อยู่กันที่วัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานี ใครมาครั้งแรกกลัวแก้ๆกังๆ ไม่ต้องห่วงจากพนักงานเขาเต็มไปหมด บอกทุกขั้นทุกตอน พอไหว้เซียนแปะเสร็จวางผลไม้เสร็จ จะมีเสียงเรียกเราจากเจ้าหน้าที่เพื่อมาจุดเทียนอธิษฐานเพราะอย่างที่บอกว่าไม่หลงแน่นอน ยืนอธิษฐานไปก็จะมีพี่ๆเขาคอยพูดแล้วก็คอยอธิบายอยู่ข้างหลังเราด้วย อุ่นใจแบบจริงจังอะบอกเลย วางเทียนเรียบร้อยก็ถึงขั้นตอนการจุดธูปและระหว่างทางการจุดธูปของเรานั้นพี่ๆพนักงานเขาก็จะบอกเราว่าให้เราไปที่จุดที่หนึ่งนั่นคือการคำนับเทวดาฟ้าดิน ตรงนี้ใช้ 9 ดอก พอเสร็จปุ๊บกลับหลังหันจ้าแล้วเดินตรงมาไหว้ศาลพระภูมิที่จุดที่2ไปมาไหว้เซียนแปะที่วัดศาลเจ้าบอกเลยง่ายมาก ไปวัดไหนศาลไหนหลงที่นี่ไม่หลงแน่นอนจะมีส่วนด้านในที่ให้เข้าไปไหว้ด้วย แต่ทางศาลเจ้าไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปและวิดีโอรออยู่ตรงนี้นะจ๊ะมูกันเสร็จสับแล้วตอนนี้ได้เวลาเดินตลาดแล้วจ้ะแหมจะมูจะช็อปที่เดียวจบจริง ๆ และนี่เลยจ้ะของเด็ดที่นี่กุยช่ายเจ๊หมุน เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าแรกเจ้าอร่อย ที่ใครมาไหว้เซียนแปะแล้วก็ต้องซื้อกลับไปทุกคน อันนี้ซื้อ 3 กล่องหรือว่าหมดโตจ้ะก่อนจะออกจากร้านเขาก็ต้องจ่ายเงินก่อนจ้ะคือถ่ายรูปอะไรก็คือไม่ได้เงินนะเมื่อกี้แต่ร้านเจมอนเขามี True Money Wallet นะจ๊ะใช้จ่ายสะดวกไม่ต้องพกเงินสดกันไปเลย เน็ตดีสัญญาณดีแป๊บเดียวจ่ายเรียบร้อยจ้ะแล้วก็ยังไม่จบละขอวนมาอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนไม้ริมน้ำก่อนจะนั่งโต๊ะทักทายพี่พนักงานเขาหน่อยโอ้โหโบไม่ย่ายไปใช่ไหมอาหารรอไม่นานแป๊บเดียวมาแล้วจ้ะโอ้ยหมูเต๊ะน่ากินมากร้านนี้บอกเลยก๋วยเตี๋ยวเด็ดมากไอมาปทุมธานีไม่มีที่เที่ยวแนะนำให้มาวัดศาลเจ้านะจ๊ะ